มันต้องปิดเสียงเขาว่าผมกลัวว่ามันจะเวอร์ไปนะฮะ แล้วแต่มันเรื่องมันความจริงเป็นอย่างนั้นฮะพอกินแปะก๊วยตาสว่างขึ้นแล้วจะให้ผมโกหกประชาชนได้ไงอาจารย์ลองอธิบายสิครับว่าทำไมตาเขาเกือบทุกรายเนี่ย วุ้นในตาเสื่อม
เนี่ยถ้ากินฮอร์โมนวันเนี้ยนะตาเราอ่านหนังสือได้แล้ว มองเห็นแล้ว
เอาเชิญอาจารย์หมอชำนาญอธิบายด้วยหลักการทางการแพทย์ครับเชิญเลยครับ
คือคนก็ไม่น่าเชื่อนะครับว่าคนที่หมอพูดอยู่ด้วยคืออายุ 90 ปีนะครับบอกว่า เป็นผู้สูงอายุที่สุขภาพแข็งแรงมากนะครับแล้วก็ผ่านวิกฤตมาผ่านวิกฤตก็หมายความว่าผ่านวันเวลาที่น้ำตาลเยอะน้ำตาลสะสมเยอะนะครับซึ่งอันตรายมากนะครับแต่พอถึงวันนี้แล้วเนี่ยนะครับอันนั้นเป็นเพียงอดีตเท่านั้นเองนะครับแต่เราก็ต้องยอมรับว่า พอคนไข้อายุเยอะก็มีโรคประจำตัวเนี่ยนะครับเป็นเบาหวานเป็นความดันเนี่ยมันก็มีกระทบกับเส้นเลือดนะครับโดยเฉพาะยิ่งเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงที่ตา และการแปลงนะครับ ที่อวัยวะตาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอักเสบก็ดีเรื่องของ การเกิดสาร ได้รับสารอนุมูลอิสระก็ดีนะครับมันก็จะทำให้เส้นเลือดที่ไปเลี้ยงที่ตาเนี่ยผิดปกตินะครับแล้วมันก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่เสื่อมนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ที่ การที่มีเส้นเลือดดีขึ้นนะครับแล้วก็การที่